Keep keep doing that. Keep doing that. Keep keep doing that. Keep doing that. Keep keep doing that. Keep doing that. Keep keep doing that.
Will you shut your fucking mouth พูดมาเกินไปหรือเปล่าปากดีประเดี๋ยวก็ยันด้วยเท้า Man, I'm about to lay. I'm so fucked up, but you know I'm still dope. Shut the fuck up, bitch, please, you bro. I'm gonna turn up, man, that's how I roll. Let's smoke it up, 'cause that's all I know. Yeah, I'm dolo, I'm solo, I'm loco, you for sure. Please don't talk to me, call wrong, you homo. สีฟ้าห้าแก้ว slow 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 ไม่เอาเพื่อนใหม่ไปไกลๆกูบอกว่า no no ต้องมาคุยกับผมพี่ไม่ต้องมาคุยกับผมได้ค่าตัวสองร้อยห้าสิบพี่ไม่ต้องมาคุยกับผมจะมาจากยุคอียิปต์หรือยุคจุลศิกสองร้อยห้าสิบพี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
แต่ว่าเราแพ้นะ นั่งได้ปะเนี่ย
Keep doing that. Keep
พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that. Keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม
โอ้
Keep doing that. Keep keep
ไม่ต้องมาคุยกับผมสองร้อยห้าสิบพี่ไม่ต้องมาคุยกับผม Shut your fucking mouth พูดมาเกินไปหรือเปล่าปากดีประเดี๋ยวก็ยันด้วยเท้า
นั่นไงเห็นไหม บอกแล้วว่าไม่เก่ง
Man, I'm about to lay you down.
Uh, keep doing that and pay wow don't trip motherfuck I will take it down สองร้อยห้าสิบ
โอ้ไม่ น่าอ่อนให้ เอา
what you talk about ค่าแรงขั้นต่ำมันยังไม่ได้เลยไอ้เงา อ้าว
โอ้ ไหนเอามีด
Smoke โอจิคุดรีบทำจะเก็ตลอย
มา
เจ๋งเหรอวิจารลีนที่กูแดกนี่ไม่ใช่ศูนย์พักพิงเพราะมีแต่ตีนที่กูแจก มาที่เคทาว if you got a problem แต่ว่ามึงไม่มีสาวแล้ว why you need a condom man roll up pull up sipping on the fire up แต่ว่าเท่าที่รู้มาคือมึงถนัดแต่โบจับแม้ทำเป็นสร้างมาตรฐาน มึงเล่นแต่งานฟรีแล้วบอกว่ามีอุดมการณ์กูขำ หรือมึงมีความด่างพร้อยเพราะว่าเพลงที่มึงแรปมันดันทำเงินแค่หลักร้อย
ได้ไหม และสุดท้ายมึงก็ยังกันดานแรปให้ตายก็ยังคล้ายในวันวาน มึงมันไม่ใช่พันแท้หากเปรียบกับหมามึงก็แค่พันทางต่อให้แรปจนพ่นไฟกูก็ไม่ติดต่อ สองร้อยห้าสิบอย่ามัวแต่ติดรอ ไว้เจอกันใหม่เมื่อในภายภาคหน้า สู้ต่อไปนะเพราะแรปเปอร์ราก
โอ้
ต้องมาคุยกับผมพี่ไม่ต้องมาคุยกับผมได้
หญ้า
ถอย
ค่าตัวสองร้อยห้าสิบพี่ไม่ต้องมาคุยกับผมจะมาจากยุคอียิปต์หรือยุคจุลศิกสองร้อยห้าสิบพี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that. Keep
พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that. Keep keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that. Keep keep
ไม่ต้องมาคุยกับผมสองร้อยห้าสิบพี่ไม่ต้องมาคุยกับผม Shut your fucking mouth พูดมาเกินไปหรือเปล่าปากดีประเดี๋ยวก็ยันด้วยเท้า Man, I'm about to lay you down.
Keep doing that. Keep keep doing that. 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 Keep doing that. Keep keep doing that.
Bang bang, bitch. Let's get it. ไม่ยินดียินร้ายได้ยินดีปีดาไม่ได้เศร้าสงกรารมันไม่ได้แปลว่ามีชีวิตชีวา Smoking on that loud pack smoking reefer Talk shit talk shit I don't believe ya ที่อยากทำก็ทำไปแล้วแล้วเหลืออะไรที่กูต้องทำลองหมดแล้วลืมหมดแล้วไม่เหลืออะไรที่กูต้องจำมึงฟังเพลงกูอัดเพื่อชะตาแล้วต้องกันเพื่อแม่เพื่อแม่กูท่องจำแค่สองคำให้กูแซ่สองกันว่ากูทุ่มทั้งชีวิตเกินจะคิดจินตนาและทุกๆวันอาทิตย์อธิษฐานอยู่เป็นนิดทำกี่เพลงแม่งก็ฮิตเรียกกูพิษบุรพา Motherfucker เป็นอะไรไม่รู้ยิ่งกดดันก็ยิ่งดี Motherfucker ไอ้ดีถามกู ill who the fuck is that speak กูตอบกลับแต่จริงลี Motherfucker Oh I know it hustle girl don't trip I got you ยิ่งขวาก็ยิ่งไกลที่หน้ากูช้าเพราะ Pink Sprite ทุกทุกเพลงกูชัดเจนกูเพียงแค่เป็นตัวเองเศษรามที่ทิ้งไว้สักวันมันคงจะยิ่งใหญ่ Homie I'ma keep on starting till I die เวลามึงเจอพวกกู you better run better hide ต้องการกัญชาเสรีชูนิ้วกลาง
นาย พอเหอะแค่นี้ก็รู้เรื่องหรอกผมแพ้
up to the sky เคยไม่มีเงินสักแดงกูยังจำวันนั้นได้ Homie I'ma keep on starting till I die เวลามึงเจอพวกกู you better run better hide ต้องการกัญชาเสรีชูนิ้วกลาง up to the sky เคยไม่มีเงินสักแดงกูยังจำวันนั้นได้ จะเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายไม่ใช่เจนพบจบกระบวนวันแต่นี้นะชัดเจนครบฟลอร์จบกระบวนความมึงต้องทวนตามไม่ต้องควรครางโอเวอร์โดสสองครั้งมองแก้วอย่างกูรู้ก็ควรวางอย่าเสือกจะทำตาม
เอา ไหน ไหนมันมี
get high เดี๋ยวก็แปลกแก้วเล่นกูต้องเอาให้ตายแต่กูไม่ตายกูเอามึงตายฮุกขวาฮุกซ้าย punchline มันมันนี่แพ็คเกียวและกูไม่มีอ้อมมือไม่ได้ track เดียว Everybody call me Mister Legendary Motherfucker I'm ill ยำทริลแล้วไม่แน่ดินั่นก็ลุยกูชีแล้วมาแซชีแข่งกับกูก็มีแต่แพ้แล้วก็แพ้ดิทุกอย่างเพิ่งเกิดเมื่อวาน นี้ Oh, I know it hurts so girl don't trip I got you ยิ่งขวาก็ยิ่งไกลที่หน้ากูช้าเพราะ Pink Sprite ทุกทุกเพลงกูชัดเจนกูเพียงแค่เป็นตัวเองเศษรามที่ทิ้งไว้สักวันมันคงจะยิ่งใหญ่ Homie I'ma keep on starting till I die เวลามึงเจอพวกกู you better run better hide ต้องการกัญชาเสรีชูนิ้วกลาง up to the sky เคยไม่มีเงินสักแดงกูยังจำวันนั้นได้ Homie I'ma keep on starting till I die เวลามึงเจอพวกกู you better run better hide ต้องการกัญชาเสรีชูนิ้วกลาง up to the sky เคยไม่มีเงินสักแดงกูยังจำวันนั้นได้ จะเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากู ไม่ตายกูเอามึงตายเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายเล่นกับกูต้องเอาให้ตายถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตาย
นั่นแหละเสียงกูยิงพ่อมึงตาย อ่ะ ดับเบิลยู โอ ซี This is how we do it บอกไปก่อนกูพอตัวนะ เอ เจ ยังยอมรับทั้งแบงค์บาทมีกี่ตีในสัตว์มึงเข้ามาลองนับเอากูติดเงินมึงเหรอเออฟังดูแล้วกูว่ามันแปลกดีก็เพราะพี่เคิลมึงฝากกูมาบอกมึงในเพลงอย่าเสือกมาเนียนและแดกฟรีลิขิตฟ้าหรือจะสู้มันนะคนมึงเป็นแค่ยามอยู่โรงแรมทำไมถึงตอแหลต่อหน้าสาธารณชนมึงบอกไอ้แทนนะช่วยเคลียร์กับแฟนเพราะเขาทะเลาะกันลับหลังมึงจีบเมียไอ้แทนปลูกกระหล่ำก็ดีอยู่แล้วมึงอยู่ต่ำๆก็ดีอยู่แล้วสักถ่ายรูปตำพ่นควันเพิ่งดูดเป็นเมื่อปีที่แล้วขยับเข้ามาใกล้ๆกูจะได้สอนมึงถูกกูสอนน้องกูอีกไหมมันถึงได้สอนมึงดูดเอาให้เข็ดเอาให้หลาบกูไม่มีเมตตาแล้วคนเขารู้ไหมมึงชักดาบเอาของไอ้เบสมามึงบอกที่บ้านมาทำงาน
พอละ จบแล้วล่ะ อ่าสามนาทีก็สาม
security ทำไมไม่ใส่ชุดยามไปประกวด Academy ล่ะอย่ามัวแต่หมกอยู่ในกะลาแล้วใครเขาติดเงินมึงกูขับเชฟโรเลตมึงขับเมดนางพญาเฮียทั้งหน้าตาคงไม่มีใครที่เกินมึงอะคุย
ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะไม่ใช่ลูกผู้ชาย
มึงมันลูกตุ๊ดไอ้สัตว์
อย่างมึงมันเป็นแค่ fake ass rapper no no ไม่ใช่ลูกผู้ชาย
มึงบอกมึงซีกับไอ้แดนขอโทษทีมึงฟังเขาออกสักกี่คำไอ้แดนดีนะเพื่อนกูแต่ที่มึงซีสงสัยจะแดนบุรีรัมย์เอาให้สะใจมึงอยากจะไฟกูทั้งที่คอนเสิร์ตกูงานเดียวนั่นรายได้มึงทั้งปีมึงมองว่าเปิดร้านจิวเวลรี่อยู่เวิลด์เทรดสงสัยต้องทำความเข้าใจใหม่แล้วมึงจะอายไปทำไมที่ครอบครัวและรากเหง้ามึงเป็นไทยใหญ่พูดไม่ช้าอะแต่อยากชนะอะมึงมันขยะแถมยังห่วยทั่วถึงทั้งทั้งคณะพยายามยังไงก็ไม่ชนะว่ะเด็ดแดกมาม่าอยู่หน้าคอมมีปัญญาแค่จับเมาส์เหมือนที่ไปขออาศัยไอ้จอมแต่ซื้อขโมยโทรศัพท์เขามึงโง่หรือเปล่าสักโทรไปถามพี่ต้นจะเอาไปขายที่ไหนดีสันดานเหี้ยแบบเนี้ยกูถามหน่อยมนุษย์มนาธรรมดาที่ไหนมีมึงมันสัตว์นรกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะไม่ใช่ลูกผู้ชาย
มึงอะมันต่างด้าวไอ้เหี้ย
อย่างมึงมันเป็นแค่ fake ass rapper no no ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะ
กลับเผ่ามึงไปไปควาย
ไม่ใช่ลูกผู้ชายอย่างมึงมันเป็นแค่ fake ass rapper no no ไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ไปขอยืมห้องไอ้นุกสึกไปขโมย เอ็ม วี แล้วมึงเป็นคนอยู่หรือเปล่ากูสุดจะเอียนเต็มทีไปโพธนาบอกมึงเคยอยู่ Invaders กูนั่งอยู่ข้าง เอส จี ก็ถามกูไอ้เหี้ยนี่ใครเหรอไม่ว่าจะ O M E M O E O U C จะเปลี่ยนกี่ชื่อมึงก็ยังอ่อนอยู่ดีกูดับเ W O C ชะโงกดูเงามึงน่ะแม้แต่แพนเค้กก็ไม่เอามึง แคปรูปกองวิวใน YouTube แต่เสือกลืมปิดแท็บวิธีกองวิวแบบอย่างง่าย จะตอนแหลก็เสือกไม่เนียนไอ้เหี้ยแม่งอย่างควายพอเพลงจบรับรองมึงต้องรู้สึกว่าอยากตาย มึงลูกตุ๊ดแน่นอน we all know เมียมึงลับหลังก็เหมือนสไปร์ในฮอร์โมน มันไม่ใช่แนวของกล้องแนวนี้นะกล้องไม่คล่องแล้วมึงเป็นโรคจิตหรือเปล่าถึงขังเมียไว้ในห้องสัตว์
ไม่ใช่ลูกผู้ชายอย่างมึงมันเป็นแค่ fake ass rapper No no ไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไม่ใช่ลูกผู้ชายอย่างมึงมันเป็นแค่ fake ass rapper No no ไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ไงอ่ะคล่องเหรอ เออ